วันนี้ผมอยากประกาศหนึ่งก้าวเล็กๆ แต่เป็นก้าวที่สำคัญนะครับ ที่เรากำลังจะเดินหน้าบนเส้นทาง ที่จะช่วยพี่น้องประชาชนสามารถ กลับมาทำมาหาเลี้ยงตัวเองกันได้อีกครั้ง หนึ่งปีครึ่งที่ผ่านมา เราได้ผ่านความท้าทาย ที่หากไม่นับช่วงเวลาศึกสงคราม นี่ถือเป็นความท้าทายครั้งยิ่งใหญ่ที่สุด ในประวัติศาสตร์ชาติไทย จากการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า เป็นวิกฤตการณ์ที่ไม่มีใครในประเทศไม่ได้รับผลกระทบ และเช่นเดียวกัน ก็ไม่มีประเทศไหนในโลกที่ไม่ได้รับผลกระทบ ที่จำเป็นต้องตัดสินใจเลือกระหว่างปกป้องชีวิตคน กับปกป้องการทำมาหากิน เป็นสองทางเลือกที่ไม่สามารถจะแยกขาดออกจากกันได้ เมื่อเราเลือกที่จะปกป้องชีวิตประชาชน เรากลับต้องทำให้ชีวิตเหล่านั้นพบเจอกับความยากลำบากในการทำมาหาเลี้ยงชีวิต
ทั้งประเทศทั้งโลกได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า แต่ที่เขาจะสะท้อนเนี่ยคือไม่ต้องคิดหรอกส่งอวกาศไปดวงจันทร์มาดูคนรากหญ้าก่อนหาเช้ากินค่ำขายของไม่ได้ตลาดเงียบแบบนี้ค่ะ
อย่างที่ร้านเนี่ยครับเช่านะครับเขาก็กรุณาการไม่เก็บค่าเช่าในช่วงที่มัน เราไม่ได้เปิดอะไรพวกนี้ครับแต่พอตอนนี้ถ้าเกิดเขาเก็บเราก็ อาจจะอยู่ได้ไม่นานถ้าไม่อย่างนั้นก็ต้องเลิกเลยเพราะมันไปแบกภาระมากๆมันไม่ไหวเราไม่รู้ว่าอนาคตมันจะเป็นยังไง ก่อนที่จะเกิดเหตุการณ์โควิดนี่ก็จะมีประมาณสิบ สิบถึงสิบสามคนประมาณนี้นะครับพอมีโควิดเสร็จปุ๊บก็เหลือห้าคนก็ลูกค้าก็น้อยลงตามสภาพเหตุการณ์ครับ